ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ทุติยอนายุสสาสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องเหตุให้อายุสั้นและอายุยืนในสูตรที่สอง ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายธรรมห้าประการนี้เป็นเหตุให้อายุสั้นคือ 1. ไม่ทำในสิ่งที่เป็นสัปปายะ 2. ไม่รู้จักประมาณในสิ่งที่เป็นสัปปายะ 3. บริโภคสิ่งที่ย่อยยาก 4. ทุศีล 5. มีบาปมิตร มีคนชั่วเป็นมิตร ภิกษุทั้งหลายธรรมห้าประการนี้เป็นเหตุให้อายุยืนคือ 1. ทำสิ่งที่เป็นสัปปายะ 2. รู้จักประมาณในสิ่งที่เป็นสัปปายะ 3. บริโภคสิ่งที่ย่อยยาก 4. มีศีล 5. มีกัลยาณมิตร เป็นมิตรเป็นสหาย ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อที่ 126 หน้าที่ 206 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เหตุให้อายุสั้นและอายุยืน อาตมาภาพจะพูดถึงเรื่องเหตุให้อายุยืน ก็คือสิ่งที่เป็นสัปปายะในที่นี้ก็คืออากาศเป็นที่สบาย อาหารเป็นที่สบาย ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือกินได้ขับถ่ายได้ง่าย นั่นแหละเป็นสัปปายะเป็นที่สบาย บ้านเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่สบาย อากาศปลอดโปร่ง ไม่มีฝุ่นมีฟัน อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ในประการที่สองก็คือต้องรู้จักประมาณในสิ่งที่เป็นสัปปายะด้วย ก็คือไม่สบายจนเกินไป บางทีเราคิดว่าตัวอย่างเช่นว่ากินแล้วนอน เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สบาย แต่ความจริงแล้วเนี่ย ถ้ากินแล้วนอนเนี่ยมันจะทำให้อ้วน หรือว่าการทำงานของร่างกายก็จะไม่ค่อยดีนัก ในประการที่สามก็คือบริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายๆ อาหารอะไรก็แล้วแต่ที่ย่อยง่ายๆ มีกาก มีอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็คือจะทำให้การขับถ่ายก็ดี แล้วก็ทำให้การย่อยที่ดี ก็เราก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายๆ ในประการที่สี่ มีศีล ศีลนี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญโยม เพราะว่าถ้าเรารักษาศีลห้าไว้ได้ครบเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือเครื่องดองของเมาอะไรนี่แหละ ก็คือก็จะทำให้อายุเรายืนได้ ถ้าเราไม่ไปดื่มเครื่องดองของเมาอย่างนี้เป็นต้น ศีลห้าก็ต้องรักษาทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็เป็นมีกัลยาณมิตร มีคนดีเป็นเพื่อนนั่นแหละ จะได้ชักชวนไปในเรื่องของความสบายอกสบายใจ เนี่ยจะทำให้อายุยืนได้ อาตมาภาพก็ฝากญาติโยมไว้ เจริญพร